สวัสดีครับ วันนี้จะมีคุณหมอมาผสมเทียมให้เพิ่มพูน เราไปดูวิธีการกันเลย
หลังจากนัดคุณหมอแล้ว
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ก็จับวัวเข้าซองเพื่อรอคุณหมอมาผสมเทียมให้
เราไม่ต้องร้อง
คุณหมอทำความสะอาดช่องคลอดให้วัวด้วยการล้วงเอาขี้ออกมา ก่อนจะสอดหลอดผสมเข้าไปในช่องคลอดของวัว น้ำเชื้อที่ผสม ไอไลน์ วายแซด สิบทับสอง สันติฟาร์ม จังหวัดนครราชสีมา ใช้เวลาผสม สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จสิ้นกระบวนการ
ทำได้น้องเก่ง ใจเย็นใจเย็น นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
หลังจากผสมวัวเสร็จ ก็เตรียมหญ้า เตรียมฟางและน้ำไว้ให้วัว ก่อนที่จะนำวัวเข้าคอก เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ต้อนวัวเข้าคอก
มา เร็วเร็ว มาทำมา
ช่วงเย็นจะมียุงเยอะ จำเป็นต้องสุมไฟไล่ยุง ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ